ไม่เหมาะมาเที่ยวทะเลแล้ว
ไม่บ่อดำน้ำ
เชียงใหม่ได้อย่างเดียว
บ่อแบบอยู่หาด
แว่นเป็นไงบ้างโอเคไหม
รองเท้าถอด
นี่คือหลังคานเลยอะ
ใจมาก่อน
ไป
เ
แล้ว แต่ก่อนมัน
โอ้
ใช่ครับ
ไอ้ที่อ้าวผมว่าตำจีนบ่อยมาก
หานี่หมดได้
ต้อมใส่รองเท้าลงวะ
ใส่ครับ
ไปไปของฉันนะ
ไปโดนเลย มาเดี๋ยวถ่ายให้
ดำน้ำดูปะการังที่อ่าวยายเกิดเกาะกูด ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด
ข้างนี้ฮะ มันมีกันลื่นใช่ไหมฮะนี่
พยายามอย่าเล่นใกล้ไปจับ
ใจใหม่
คุ้มมาก
แถวนี้ ตรงนี้ อย่าอย่ามาตรงใกล้ๆเครื่องตรงนี้นะ มันคม
โอเคไหมลองดำดูว่าแว่นมัน
ออกขวาไป
ใสไหม
ไม่เหมาะแล้วมั้ง
ไม่เหมาะมาเที่ยวทะเลแล้ว
ไม่บ่อดำน้ำบ่อแบบอยู่หาด
เชียงใหม่ได้อย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
แว่นเป็นไงบ้างโอเคไหมแว่น
ไปอย่างนี้แล้ว
ดำน้ำมันจะลำบาก
แต่ใจเขาสู้
พ่อรองเท้ารองเท้าถอด
นี่คือหลังคานเลยอะ
ใจมาก่อน
ลงไป
ก็หายใจทาง
เฮ้ย ลงไป
ออกขวาไปแม่เดี๋ยวเขาจะเฉียงไปทางขวา จับจับเลย
ระวังหอยเม่นล่ะ
ไปเพิ่งให้แม่ลงก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไปสไลด์
อ๋อกินหมดแล้ว แต่ก่อนมัน
โอ้
ไอ้ที่เอาไปกินอะ
ใช่ใช่
แล้วอยู่ๆก็กินกันเฉย
ก็กินถามเขามาเรื่อยเลย
งงมากแต่ก่อนเยอะมากผมว่าตำจีนบ่อยมาก
หานี่หมดได้
ต้อมใส่รองเท้าลงวะ
ใส่ครับ
เป็นไง
ไปไปของฉันนะ
ไปโดนเลย มาเดี๋ยวถ่ายให้
ส่งให้หาเป็นสปอร์ต
อ๋อสปอร์ตด้วย
ขึ้นบินเองนะห้ามโกงนะจับของคนของเขา
เอามาพี่ต้อมลงมา
ชีพอ่ะให้
เออหวานลืมชูชีพ เดินเถอะข้างหน้าข้างหน้าเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเด้
อ่าพูดตามยาพี่ๆครับ ทริปสุดท้ายของนัด
โถ่หมูมาก
เน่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 
เอามาพายมา
ทริปสุดท้ายของนัดนะครับ
ปล่อย
ที่ทะเล
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อย
อ่าวยายเกิด โดยนัดหลานยายแจ่ม
ปล่อยปล่อยปล่อย
นี่นะคะ นี่นี่
ซาซิมิ
ระหว่างมื้อ
ได้เริ่มขึ้นมาเจออาหาร
สุก แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นซาซิมิปลากระพงอันนี้หอยอะไรคะ
เป็นๆเลยป่ะ
หอยอะไรนะคะ หอยกระโดด
เมื่อกี้มันเจ็บ
นี่ แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นซาซิมิปลากระพง อันนี้เป็นหอยอะไรคะ
เป็นๆเลยป่ะ
หอยอะไรนะคะ หอยกระโดด
เมื่อกี้มันเจ็บ
นี่นะคะ
ดำน้ำขึ้นมาเจออาหาร
สุก แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นซาซิมิปลากระพง อันนี้หอยอะไรคะ
เป็นๆเลยป่ะ
หอยอะไรนะคะ หอยกระโดด
เมื่อกี้มันเจ็บ
นี่ แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นซาซิมิปลากระพง อันนี้เป็นหอยอะไรคะ
เป็นๆเลยป่ะ
หอยอะไรนะคะ หอยกระโดด
เมื่อกี้มันเจ็บ
นี่นะคะ
ดำน้ำขึ้นมาเจออาหาร
สุก แต่ว่าอันนี้นะคะเป็นซาซิมิปลากระพง อันนี้หอยอะไรคะ
เป็นๆเลยป่ะ
หอยอะไรนะคะ หอยกระโดด
เมื่อกี้มันเจ็บ
นี่